นะคะ มาดูว่าจำนวนจริงเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จากที่เราเรียนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรารู้จักจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะมาแล้วทบทวนค่ะ จำนวนตรรกยะคืออะไร จำนวนตรรกยะ พูดง่ายๆก็คือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนได้ จำนวนตรรกยะคือจำนวนทุกจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ มีอะไรบ้างก็คือ1เลยจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเขียนในรูปเศษส่วนได้นะคะ มีอะไรบ้างจำนวนเต็มมี -1 -2 0 1 2 ใช่ไหม นี่คือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมี3ประเภทคือจำนวนเต็มลบ เต็มศูนย์ และเต็มบวก พวกนี้เขียนในรูปเศษส่วนได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่น 2 เป็นจำนวนเต็มไหม เป็น เพราะว่าเป็นจำนวนเต็มบวก 2 เขียนในรูปเศษส่วนได้ยังไง ก็คือ2ส่วน1 ใช่ไหมคะ หรือ 4ส่วน2 งงไหมตรงนี้ 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 มันก็คือ2ส่วน1นั่นแหละ มันก็คือ2 โอเค ต่อไป จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มมีอะไรบ้าง ก็คือทศนิยมซ้ำที่เราเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็เศษส่วน 3ส่วน5 4ส่วน7 อะไรพวกนี้ที่มันทำเป็นรูปจำนวนเต็มไม่ได้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม แต่ว่ามันก็ยังเป็นจำนวนตรรกยะอยู่ ต่อไปอีกอันนึง รู้จำนวนตรรกยะแล้ว อะไรคือจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่ใช่ตรรกยะ คือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้ มีอะไรบ้างเขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้ คือทศนิยมไม่ซ้ำ เช่น 1.12 123 1234 อันนี้ซ้ำไหมคะ อันนี้ไม่ซ้ำนะ ต่อไปรากที่2ของ a เมื่อหาค่ารากที่2แล้วมันไม่เป็นจำนวนตรรกยะ คืออะไรที่เราเรียนมาสัปดาห์ที่แล้ว คือ square root 2 square root 3 square root 4 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ square root 4 เราถอดออกมาได้2 ซึ่งมันเป็นจำนวนตรรกยะ square root 5 square root 6 เยอะแยะมากมาย และสุดท้ายคือค่าพาย ค่าพายไม่ใช่จำนวนตรรกยะนะคะ โอเค ต่อไปนักเรียนมาดูหน้าถัดไป อันนี้แผนผังจำนวนจริงทั้งหมด จำนวนจริงประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะ และอตรรกยะที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้นะคะ จำนวนจริงคือจำนวนทั้งหมดที่มีที่เรารู้จักบนโลกใบนี้นะคะ มาดูตรวจสอบความเข้าใจ ให้นักเรียนเติมตัวเลข 1 ถึงเลข 9 ลงในสี่เหลี่ยม ช่องละ 1 ตัว ให้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยเลขโดดแต่ละตัวใช้ได้เพียง 1 ครั้ง ในแต่ละข้อเท่านั้น ก็คือห้ามใช้เลขซ้ำกัน มาดูข้อ1 เงื่อนไขเขาว่ายังไง จำนวนเต็มที่อยู่ในรูปเศษส่วน จำนวนเต็มที่อยู่ในรูปเศษส่วน คืออะไร อธิบายมาเมื่อกี้เอง ก็คือ 2 ส่วนอะไร ส่วน 1 2 ส่วน 1 เป็นจำนวนเต็มไหม เป็น เพราะว่า 2 จำนวนก็คือ 2 ใส่อย่างอื่นได้อีกไหม ถ้าครูไม่ใส่ 2 ส่วน 1 4 ส่วน 2 เพราะว่าอะไร 4 ส่วน 2 ก็คือเท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ อันนี้โอเค เติมอันนี้ลงไป ต่อไปข้อ 2 ทศนิยมซ้ำที่ซ้ำศูนย์ที่อยู่ในรูปเศษส่วน ทศนิยมซ้ำที่ซ้ำศูนย์ที่อยู่ในรูปเศษส่วน ก็คือ อะไรคือทศนิยมซ้ำศูนย์ 3 ก็ได้เนาะ เพราะว่า 3 มันซ้ำศูนย์ไหมลูก ซ้ำนะคะ 3 ส่วน 4 ก็ได้ ต่อไปจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะที่อยู่ในรูปรากที่2 มีอะไรบ้าง จำนวนตรรกยะคืออะไรคะ ถอดออกมาแล้วได้จำนวนเต็มเนาะ มี ถ้าเติม 4 ได้ไหม นักเรียนถอดมาเป็น 2 เพราะว่า 2 ยกกำลัง2แล้วมันได้ 4 ใช่ไหมคะ ถ้าครูเติม มีอะไรอีกที่ได้ 9 ได้ไหม 9 ถอด square root ออกมาก็คือ 3 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 3 ยกกำลัง2แล้วได้เท่ากับ 9 อันนี้นักเรียนเติม 4 หรือ 9 ก็ได้ เดี๋ยวครูเติม 9 ต่อไป แล้วจำนวนที่เป็นอตรรกยะล่ะ ง่ายๆ ใส่ 2 3 ก็ได้ 5 ก็ได้ ใช่ไหมคะ 2 เยอะแล้วครูใส่เลข 5 ดีกว่า นี่จะใส่เลข 2 ก็ได้นะ ต่อไปข้อ 5 เป็นจำนวนอตรรกยะ ก็คือตรงนี้จะเป็นอะไร ข้างหน้ารากที่2นั่นจะใส่ตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ข้างในรากที่2ต้องเป็นจำนวนอตรรกยะ 5 ก็ได้ 6 6 ก็ได้นะคะ ข้างหน้าครูจะใส่เป็น 3 แล้วกัน ต่อไปจำนวนเต็มที่มีค่าอยู่ระหว่าง 13 กับ 20 13 กับ 20 อะไรที่มีค่าอยู่ระหว่าง 13 กับ 20 14 15 16 17 18 19 ใช่ไหมคะ มันก็คืออะไรที่ถอด square root ออกมาแล้วได้ 14 15 16 17 18 19 เราจะรู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้ก็คือเอาพวกนี้ไปยกกำลังสอง ครูจะเอาเป็น 15 14 ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ 14 ยกกำลังสองได้ 1 9 6 ใช่ไหม 15 ยกกำลังสองได้ 2 2 5 16 ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ครูจำไม่ได้ แต่ว่าเรามาดูเงื่อนไขเขาบอกว่าห้ามซ้ำใช่ไหมคะ เราจะใช้ 225 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเรามีเลข 2 ซ้ำกัน ดังนั้นครูจะใช้เป็น 196 นะคะ ถอด square root ออกมาได้เป็น 14 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มอยู่ระหว่าง 13 กับ 20 นั่นเอง ต่อไปข้อ 7 จำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ 9 จำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ 9 อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ 9 ก็คือ 9 งงไหม เพราะว่ารากที่2ของ 9 คืออะไรยกกำลังสองแล้วได้ 9 ใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็คือ 3 ยกกำลังสอง ถอด square root ออกมาได้เป็น 3 จำนวนจริงที่ยกกำลังสองได้เท่ากับ 3 ยกกำลังสองก็คือได้ 9 โอเค ต่อไปจำนวนเต็มที่อยู่ในรูปเศษส่วน แสดงว่า 2 อันนี้ถอด square root ออกมาต้องได้จำนวนเต็ม ต้องเป็นจำนวนตรรกยะ อะไรบ้างที่ถอด square root แล้วได้จำนวนเต็มก็คือ 4 กับ 9 ใช่ป่ะ เพราะว่า 4 ถอด square root ออกมาได้เป็น 2 9 ถอด square root ออกมาได้เป็น 3 มันเป็นจำนวนเต็มเนาะในรูปเศษส่วน โอเค ต่อไปข้อ 3.2 สมบัติของจำนวนจริง ในเรื่องจำนวนตรรกยะนักเรียนได้ทราบมาแล้วนะคะว่าจำนวนตรรกยะมีสมบัติได้แก่สมบัติของ0สมบัติของ1สมบัติของการสลับที่สมบัติของการเปลี่ยนหมู่สมบัติการแจกแจง ซึ่งจำนวนอตรรกยะก็มีสมบัติดังกล่าวด้วย ส่งผลให้มันจะเป็นจำนวนจริงที่มีสมบัติต่างๆดังนี้ อันดับแรกเรามาดู 3.2.1 ค่ะ สมบัติของ0และ1มาดูสมบัติของ0ก่อน เขาให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ ตรงนี้นะ ให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ จำนวนจริงคือจำนวนทั้งหมดอะทั้งตรรกยะแล้วก็อตรรกยะ ถ้า a บวกกับ0มันจะเท่ากับ0บวก a แล้วมันก็จะเท่ากับ a นั่นเอง ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ นักเรียนยกตัวอย่างจำนวนจริงมา1จำนวน ก็คือถ้าครูให้ a เป็น9ก็ได้อะ9บวก0มันก็เท่ากับ0บวก9ใช่ไหม ซึ่ง9บวก0ได้เท่าไหร่ ได้9 0บวก9ก็ได้9ดังนั้นคำตอบก็คือ9แค่นี้ ต่อไป a คูณ0เท่ากับ0คูณ a เท่ากับ0จริงไหม อย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ a เป็น4ก็ได้4คูณ0จะเท่ากับ0คูณ4เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ4คูณ0ได้0 0คูณ4ก็ได้ 0 ต่อไป 0 ส่วน a จะได้เท่ากับ 0 โดยที่ a ไม่เป็น 0 ยกตัวอย่างเช่น 0 ส่วน 9 ครูเป็นอะไรกับเลข 9 ก่อน 0 ส่วน 8 อ่ะ 0 ส่วน 8 มันก็คือการหารใช่ไหมคะ 0 มันก็คือ อันนี้คือการหาร มันก็คือ 0 หาร 8 0 หาร 8 หมายความว่า ถ้าเราตั้งหารยาวมันจะเป็น 0 อยู่ข้างในใช่ไหมคะ 8 อยู่ข้างนอก 8 อะไรได้ 0 ก็คือ 8 0 เห็นไหมว่าคำตอบมันจึงเป็น 0 ดังนั้น 0 ส่วน a จึงเท่ากับ 0 โดยที่ a ไม่เป็น 0 นะคะ ต่อไปถ้า a คูณ b เท่ากับ 0 แล้ว a เท่ากับ 0 หรือ b เท่ากับ 0 ก็คือตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น 0 เนาะ ถ้า a คูณ b มันได้ 0 อย่างเช่น ถ้า a เป็น 8 แสดงว่า b ต้องเป็นอะไร ถึงจะเท่ากับ 0 แสดงว่า b ก็ต้องเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ แล้วถ้า b เป็น 7 แสดงว่า a เป็นอะไร แสดงว่า a ก็ต้องเป็น 0 คำตอบมันถึงจะเป็น 0 เนาะ ต่อไปสมบัติของ 1 กำหนดให้ a แทนจำนวนจริงใดๆเหมือนเดิมเลย a คูณ 1 เท่ากับ 1 คูณ a เท่ากับ a ครูให้ a เป็น 3 3 คูณ 1 ก็จะเท่ากับ 1 คูณ 3 เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ 1 คูณ 3 ก็ได้ 3 3 คูณ 1 ก็ได้ 3 ดังนั้นได้คำตอบเดิมก็คือ 3 อีกอันนึง a หาร 1 จะเท่ากับ a a หาร 1 ครูยกตัวอย่างให้ a เป็น 5 5 หาร 1 เท่ากับ 5 จริงไหม 5 หาร 1 ก็คือ 5 ส่วน 1 ใช่ไหมคะ 5 ส่วน 1 ก็คือ 5 หรือถ้าเราจะคิดเป็นหารยาวก็ได้ 5 หาร 1 ก็คือ 5 หาร 1 แบบนี้ใช่ไหม 1 อะไรได้ 5 1 5 ได้ 5 ลบเหลือ 0 ดังนั้นคำตอบจึงเป็น 5 คำตอบเป็นตัวเดิม แค่นี้สมบัติไม่ยาก ทีนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจ จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ โดยใช้สมบัติที่ครูอธิบายมาเมื่อครู่นะคะ ข้อ 1 9.13 ซ้ำหาร 1 หาร 1 นะลูกนี่ตรงนี้หาร 1 มาดูสมบัติอะไร สมบัติของ 1 ใช่ไหมคะ ข้อล่าสุดที่ครูสอนเลย a หาร 1 เท่ากับ a ดังนั้น 9.13 ซ้ำหาร 1 ก็ได้เท่ากับ 9.13 ซ้ำ ต่อไปข้อ 2 ลบ 5 ส่วน 12 บวก 0 ก็ได้ลบ 5 ส่วน 12 อันนี้ยากไหมเนี่ย ครูอยากให้ทำเองจังเลย ต่อไปข้อ 3 ลบ 17.8 บวก 0 ก็ได้เท่ากับลบ 17.8 เหมือนเดิม เราใช้สมบัติที่เราเรียนมาข้างบนดูนะคะ ข้อ 4 รากที่ 2 ของ 5 คูณกับ 1 ก็ได้ตัวเดิมใช่ไหม ก็คือรากที่ 2 ของ 5 ข้อ 5 1 คูณ 8 ได้เท่าไหร่คะ 1 คูณ 8 ได้ 8 ข้อ 6 0 หาร 1 0 เป็น a ใช่ไหม a หาร 1 ก็จะได้ a ดังนั้นก็จึงจะได้ 0 ต่อไปข้อ 7 0 บวกลบรากที่ 2 ของ 2 ส่วน 3 ก็ได้เท่ากับลบรากที่ 2 ของ 2 ส่วน 3 เหมือนเดิม 1 คูณลบ 1 อันนี้สมบัติของ 1 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเหมือนมันก็คือ 1 คูณ a ดังนั้นลบ 1 มันเป็น a คำตอบก็จะเป็นลบ 1อันนี้คูณ 0 แสดงว่าคำตอบเป็น 0 0 คูณ 1 ก็เป็น 0 square root 19 ก็คือ square root 19 บวก 0 คือ square root 19 0 หาร square root 3 อันนี้สมบัติของ 0 ใช่ไหมคะ 0 หาร เราใช้สมบัติข้อไหน ข้อนี้นะ ข้อนี้ 0 หารก็คือ 0 ส่วนนั่นแหละ ก็คือตอบ 0 0 ส่วน 12 คูณ 1 0 ส่วน 12 ได้อะไร ได้ 0 0 คูณ 1 ก็เป็น 0 1 คูณ 0 ได้ 0 square root 7 หาร 1 ก็คือ square root 7 เร็วไปไหม ถ้าเร็วนักเรียนย้อนกลับไปฟังอีกรอบนึง ต่อไป 3.2.2 นะคะ สมบัติการสลับที่ มาดูว่ามันเป็นยังไง ให้ A และ B แทนจำนวนจริงใดๆแล้ว A บวก B จะเท่ากับ B บวก A สลับที่กันบวก ต่อไป A คูณ B จะเท่ากับ B คูณ A สลับที่การคูณของจำนวนจริงนะคะ สลับที่ได้นะคะ ต่อไปสมบัติการเปลี่ยนหมู่ อันนี้งงไหม อันเก่าเนี่ย ไม่งงนะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ ให้ A B C แทนจำนวนจริงใดๆ A บวก B บวก C ตรงนี้นะ ก็จะเท่ากับ A บวก B บวก C ที่เป็นวงเล็บหลัง อันนี้แค่เปลี่ยนกลุ่มเฉยๆ เช่นเดียวกันกับ การคูณ มองออกไหม วงเล็บหน้า เราก็เปลี่ยนไปวงเล็บหลัง แต่ A B C ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ A มาที่ 1 ที่ 2 เป็น B ที่ 3 เป็น C อันนี้ก็ 1 2 3 เหมือนเดิม เราแค่ย้ายวงเล็บเฉยๆ ทั้งการคูณและการบวกนะคะ ต่อไป 3.2.4 สมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจงคือการ คูณกระจายเข้าไปเขาเรียกว่าการแจกแจง แจกแจงข้อ 1 คือ A คูณในวงเล็บ B บวก C อันนี้เราก็จะแจกแจง A คูณเข้าไปทีละตัวลูก A คูณเข้าไปทีละตัว จะได้ A ไปคูณกับ B ก่อนแล้วค่อยบวก เห็นไหมบวกกับ A คูณกับ C อันนี้เขาเรียกว่าแจกแจงทางด้านซ้าย อีกอันนึงคือ B บวก C คูณ A เห็นไหมการคูณอยู่ข้างหลัง เราก็แจกแจงเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แจกเข้าไป เราก็จะได้เป็น B อยู่ที่เดิมนะ A ไปคูณ B ก่อน A ไปคูณ B บวก เห็นไหมเครื่องหมายบวก A ไปคูณกับ C อันนี้เขาเรียกว่าแจกแจงทางด้านขวา เราไปตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ให้เติมเครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อความที่กำหนดในแต่ละข้อ หากถูกจงบอกว่าใช้สมบัติ หากผิดเขียน ข้อความให้ถูกต้องนะคะ โดยเลือกสมบัติใดก็ได้ มาดูข้อ 1 ข้อ 1 เขาใช้สมบัติอะไรเอ่ย ข้อ 1 รากที่2ของ19บวก 5.3 จะเท่ากับ 5.3 บวกรากที่2ของ19 อันนี้ถูกไหม ถูกนะคะ เพราะว่าเป็นสมบัติอะไร สมบัติการสลับที่ นักเรียนเขียน สมบัติการสลับที่ ข้อที่2พายลบ2เท่ากับ2ลบพาย นิดนึงนะ สมบัติการสลับที่เรามีการลบไหมคะเด็กๆ ไม่มีนะคะ ไม่มี อันนี้ผิด โดยถ้าเราจะใช้สมบัติการสลับที่เราต้องเขียนเป็นเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายคูณก็ได้นะคะ ก็คือพายบวก2มันจะเท่ากับ2บวกพาย อันนี้ถึงจะถูกเนาะ ต่อไป ข้อ3 มาดูซิเขาใช้สมบัติอะไรเอ่ย 2ส่วน3คูณ4คูณ square root 2จะเท่ากับ2ส่วน3คูณ4คูณ square root 2เห็นไหมว่า2ส่วน3มันอยู่อันแรกเหมือนเดิมเนาะ ต่อไป4ต่อไป square root 2แสดงว่าอะไรเปลี่ยนวงเล็บใช่ไหมคะ วงเล็บข้างหน้ากับวงเล็บข้างหลัง อันนี้ถูกแล้ว อันนี้เป็นสมบัติอะไรเอ่ย สมบัติการเปลี่ยนหมู่ ข้อนี้เป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ ต่อไปมาดูข้อ 4 ค่ะ วงเล็บ square root 3บวก5คูณ square root 5เท่ากับวงเล็บ square root 3คูณ square root 5บวก5คูณ square root 5อันนี้เป็นสมบัติการอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สมบัติการแจกแจงใช่ไหม แจกแจงทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวา แจกแจงทางด้านขวานะคะ เพราะว่า5มันอยู่ด้านหลังนะลูก อันนี้ถูกต้องเป็นสมบัติการแจกแจง ต่อไป square root 2หาร2เท่ากับ2หาร square root 2เอ๊ะ สมบัติการสลับที่เรามีการหารไหม ไม่มีนะ สมบัติการสลับที่เรามีแค่การบวกกับการคูณ ดังนั้นข้อนี้ผิด ถ้าจะให้ถูกต้องเป็น square root 2คูณกับ2ใช่ไหม จะเท่ากับ2คูณ square root 2ต่อไปข้อ 6 ข้อสุดท้าย2บวก5บวก4เท่ากับ2บวก5บวก2บวก4ถูกไหมเนี่ย ใช่สมบัติการแจกแจงไหม ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราจะแจกแจงได้หน้าวงเล็บต้องเป็นเครื่องหมายอะไร เหมือนข้อ 4 ต้องเป็นเครื่องหมายคูณ ข้อนี้ผิด ถ้านักเรียนจะทำให้ถูกคือ2คูณอยู่กับ5บวก4จะเท่ากับ2คูณกระจายเข้าไป แจกแจงเข้าไปจะได้2คูณ5ก่อนใช่ไหมคะ เครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก ต่อไป2ไปคูณกับ4แบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครูจะมาต่อในวิดีโอหน้า ถ้าสอนต่อคลิปมันจะยาวไปเนาะ